มาค่ะ วันนี้นะคะดาราหน้าใหม่นะคะ เป็นน้องวันยอง วันยองจะพามาอัปเดตหน้าหลังทำศัลยกรรมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันยองจะคุยอะไรบ้างกับคุณเอซิจอรี่นะคะ ตัวแม่ศัลยกรรมของเกาหลีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมาเรื่องอะไรบ้าง ก่อนจะไปดูนั้นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะไป let's go วันที่1ค่ะ วันที่2ค่ะ วันที่3วันที่4ค่ะ วันที่5ค่ะ วันที่7ค่ะ วันที่8ค่ะ วันที่9ค่ะ วันที่10ค่ะ วันที่14ค่ะ
ตอนนี้ก็อัปเดตพี่ก้าวครบแค่ครบกี่วันแล้วคะ
ค่ะ 3 อาทิตย์ค่ะ
เป็นยังไงคะอยากจะรู้ feedback ของคนรอบข้างแล้วก็อัตราการยุบบวม
เก้าพอใจค่อนข้างพอใจมากๆกับการยุบบวมมันแบบมหัศจรรย์มากสำหรับตัวเก้านะเพราะเก้าไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมเก้ารู้สึกว่า มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วมันก็ รู้สึกว่าชอบหน้าตัวเองตอนนี้มากตอนนี้
feedback ดี
ใช่ feedback ดี feedback ดีฮะ
กระแสดี กระแสจากไหนบ้างคะ
กระแสจากแบบคนรอบตัวอะไรเงี้ยก็รู้สึกโอเคหมดอะไรเงี้ยชอบ
<laughs> หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็รู้สึกทุกอย่าง happy ค่ะ
ใช่ตอนนี้ทุกคนก็เรียกเป็นคุณแม่หมดแล้วเรียกเป็นน้องเกล้าแล้วอีกนิดนึง
ใช่ ใช่ตอนนี้เป็นน้องเกล้าที่เคยจะเจอว่าล่าสุดเจอแบบดาราเด็กยังเรียกน้องเกล้าเลย
<laughs> แต่ว่าจริงๆอ่ะพี่เก้ายังบวมเยอะมากอยู่นะคะกว่าจะยุบบวม
ฮะ
100% ก็ประมาณปีหนึ่งที่จะแบบปีหนึ่งคือปีหนึ่งจะเปลี่ยนเยอะอันนี้ยังไม่ใช่ original ยังไม่ใช่ของจริง
มันจะเล็กลงได้กว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
เยอะค่ะ
เยอะเลยอะฮะ
อย่างชัดเจน
หน้าพี่ก้าวเหรอคะจะเล็กลงได้กว่านี้อีกเหรอคะ
ได้ค่ะ
ตอนเอกครบเดือนหนึ่งกับครบปีหนึ่งเนี่ยแทบจะเป็นคนละคนเลยนะ
เหรอฮะ
จริงๆค่ะ
อุ๊ย
ดังนั้นอันนี้เป็นแค่แบบของปลอมยังไม่ใช่ของจริง
อุ้ยนี่พี่เอ๋ดูออกด้วยเหรอพี่ก้าวปลอม อ๋อหน้า
เดี๋ยวมันจะคงที่ตอน1 ปีค่ะหนูรับรอง
ตอนนี้มีอาการอะไรคงค้างอยู่บ้างอาการตึงอาการชาพูดยากไหมหรืออะไรอย่างงี้
ตอนนี้เรื่องพูดจะมีติดอยู่นิดหน่อยแต่ว่าก็พยายามทำกายบริหารรูปปากตามที่คุณเอ๋ส่งแบบฝึกหัดมาให้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ส่องกระจกให้บ่อยเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวส่องเยอะก็กังวลเยอะ
ใช่อันนี้ทุกคนควรทำตามมานะคะไม่ส่องกระจกทำงานทำมาหากินนะคะ
ใช่ ใช่เพราะรู้สึกว่าส่องบ่อยแล้วมันก็เอ๊ะตรงนู้นตรงนั้นมันคิดเยอะไปก็รู้สึกเสียเวลา
มีบางคนบอกว่าผ่าตัดใหญ่แล้วกลัวว่าแบบเราจะบินต่อไปต่างประเทศได้หรือเปล่าบอกเขาสิคะว่าพี่ก้าวกำลังจะบินไปไหน
ฝรั่งเศสค่ะอีกประมาณ 3 วัน
ดังนั้น ไม่เกี่ยวนะคะ
บินได้ค่ะสู้ได้ไม่น่ากลัวเลยใช่
บินได้รอบโลก ความสวยนี้จะต้อง go inter
ใช่พอเรา happy เสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากส่งต่อความสุขนี้ก็เลยพยายามแนะนำคุณลูกค้าคนอื่นมาให้แบบมาทำกับทางคุณเอ๋ด้วยเพราะรู้สึกว่าเรารู้สึกเราประทับใจกับหลายๆอย่างเช่นบริการแล้วก็ฝีมือของทางคุณหมอเองหรือทางโรงพยาบาลนานาเองด้วยเรารู้สึกประทับใจมาก
ให้ทุกคนติดตามพี่ก้าวไปเรื่อยๆฝากงานพี่ก้าวอัปเดตเรื่อยๆ3
ๆใช่
เดือน6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะคุณเอ๋
แล้วก็กระโดดไปปีนึงอย่างเงี้ยก็จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้น
ได้ ได้เลยค่ะคุณเอ๋ปกติมันมีเคสที่แบบว่าทำมาแล้วแบบว่ามันเขาเรียกอะไรไม่เปลี่ยนบ้างไหม ก็อยากรู้
ก็จะมีไม่เปลี่ยนเอาจริงๆนะมันขึ้นอยู่กับความต้องการของเขา
อืม
อย่างบางคนเนี่ยถ้าเขาเป็นคนที่สวยอยู่แล้วจริงๆแล้วทำศัลยกรรมอ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้เยอะนะอย่างเช่นว่าหน้าเกลียดเป็นธรรมดาธรรมดาเป็นสวยสวยเป็นสวยสวยเป็นสวยมากคนที่ทำศัลยกรรมแล้วสวยมากๆอ่ะส่วนใหญ่พื้นฐานเขาสวยอยู่แล้ว
อุ้ย
แต่เราไม่สามารถทำให้คนที่แบบขี้เหร่เลยเป็นคนที่สวยมากอ่ะทำไม่ได้
ของก็คือแบบแรกหรือแบบหลังคะ
เพราะว่าอย่างหนึ่งที่เราจะบอกไว้ว่าเรามีตังค์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีบุญด้วยค่ะเข้าใจไหม
แรงมากแต้มบุญต้องสูง
ใช่ต้นทุนต้องดีนะคะมันก็ทำให้ทุกคนแบบไม่สามารถสวยเท่ากันได้ก็เหมือนที่เอบอกว่าคนรวยมีเยอะแต่ว่าคนสวยมีน้อย
แรงแต่จริง
ไม่ได้แต่จริงนะคะเกิดมาในชีวิตนี้ก็ต้องสวยที่สุดให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
จริงจริง จริงค่ะโค้งสุดท้ายแล้วด้วยตอนนี้42เขารู้สึกว่าไม่สวยตอนนี้จะสวยตอนไหนอะ
ลง อายุเท่ากันเลย <laughs> ลงทุนอะไรก็ไม่คุ้มค่าเท่ากับลงทุนกับตัวเอง
<laughs> เพราะอยู่กับเราไปตลอด
แน่นอนสิซื้อบ้านซื้อรถซื้อของให้ผู้ชายมันก็หายไปเนาะ
จริงค่ะตอนนี้ก็คือลงทุนกับหน้าเราอยู่กับเราไปจนวันตาย
อยู่กับเรา
ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยตอนนี้ชาตินี้ค่ะ
และจะบอกว่าโลกเข้าข้างคนสวยเสมอค่ะ และจะบอกว่าโลกเข้าข้างคนสวยเสมอค่ะ
แรง
จริงเหรอแต่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
จริง จริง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  ของก็มีซิก้าเจลแล้วก็มีแผ่นพลาสเตอร์กันน้ำแล้วก็มีอะไรนะ Dermatix ใช่ไหมฮะ
ใช่เดอร์มาติก
Dermatix เพื่อกันแผลเป็นนูนแล้วนอกเหนือจากนี้มันมีอะไรอีกบ้างไหมฮะอ๋อมี
นวดตา
นวดตาที่คุณเอ๋ให้ทำ
เป็นเทคนิคคนที่ส่งให้พี่ก้าวนวดอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นวดค่ะ
ตายุบเร็วมากค่ะ
เหรอฮะนี่คือเร็วใช่ไหมฮะ
ใช่เห็นไหมพี่ก้าวอยู่ในวงการต้องรู้ว่าบางคนไปทำมาคือตามันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะหอยแครงพี่ก้าวไม่เป็นเลยอะ
หอยแครง จริง
แล้วก็ยุบเร็วมากแต่วันแรกอะตาบวมมากนะ
ใช่
วันแรกออกมายังคุณพระยังแบบนี้ใจว่าพี่ก้าวจะน้อยว่าตาบวมขนาดนี้
เออเออแต่ว่ามันยุบมากอ่ะก็รู้สึกพอตอนคุณเอ๋ให้นวดก็ยังงงว่าแผลคือรอยเส้นแผลอะมันบางมากจนแทบไม่เห็นว่าเป็นแผลแล้วอะตอน
<laughs> มีคนดูยังแบบว่า ยุบเร็ว อืม
คุณเอ๋ให้เก้านวดก็ยังรู้สึกว่า นวดไปแล้วมันแบบมันยุบได้กว่านี้อีกเหรอเพราะรู้สึกว่านี่มันยุบมากแล้วเหมือนกันก็ยังคิดอยู่ว่าเออ
แต่ตอนนี้ตากับจมูกคือดูเข้าที่มากเลยนะ
เหรอฮะ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณตรงเนี้ยค่ะ
เออตรงเนี้ย
แล้วก็ตรงนี้ต้องหดขึ้นมันยังแข็งอยู่ถูกไหมล่ะมันยังแข็งมันยังชา
มันใช่มันยังแข็งอยู่ใช่ฮะตายแล้วตื่นเต้นมากเลยอยากถึงวันนั้นเราอยากนั่ง time machine ไปดูตอนมันหดแล้วเลยอะ
แต่เราจะแก่ไปอีกปีนึงเลยนะ
สู้ค่ะ อยากนั่ง time machine ดู
เดี๋ยวรอดูพี่ก้าวจะมีไปเติมไขมัน เติมไขมัน
เออ
up ผง up ผิวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปให้สุด
ใช่
พี่ก้าวตอนนี้เป็นตัวแม่แห่งโรงพยาบาลละครั้งหน้าจะปูพรมแดงตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
แรงมาก
เข้าลิฟต์เลยปูเข้าลิฟต์
<laughs> ใช่
พี่ก้าวครั้งหน้าไปแบบชุดราตรีเลยนะคะ
แน่นอนค่ะเดี๋ยวรับรองว่าจะต้องแบบว่าสวยปังแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามของทางเอซิจรีนะคะแล้วก็โรงพยาบาลนานาด้วยนะคะ
อัปเดตที่ความสวยของพี่เกล้า น้ำพราวนะคะ
ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ